สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องการทำงานเนาะก็ก่อนนะมันมีคลิปก่อนหน้านั้นที่ใหม่เคยบอกว่าใหม่ทำอยู่ 3 ที่อะเนาะก็จะมีที่เซฟเวย์ใช่ไหมคะ เป็นร้านกาแฟของ Starbucks แล้วก็มีของร้านอาหารจีน แล้วก็มีของร้านอาหารที่เป็นของอเมริกันโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่เป็นซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นะตอนนี้ก็ทำมันไม่เชิงว่าทำโดยตรงอะนะ คือตอนนี้ก็ยัง train อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใจจริงก็คืออยากจะทำแค่2ที่ก็พออะไรอย่างเงี้ย โดยเราก็ไปยื่นข้อเสนอให้กับทางร้านอาหารจีนนะคะว่าคุณต้องการระยะเวลาในการหาพนักงานใหม่เนี่ยประมาณกี่วันหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันต้องการจะออกนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันก็อยากทำ full time อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเธอก็ ทำที่ที่ที่เธออยากทำด้วยไม่ได้หรอ แล้วก็ทำกับฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำสัก2-3วันกับฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยื่นข้อเสนอแบบนั้นให้ ไอเราก็เป็นคนที่แบบว่า ปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่งด้วยสิ <laughs> แล้วสุดท้ายก็ต้องจำใจทำทั้ง3ที่อะนะตอนนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำเต็มร้อยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งในสายงานของเรานะคะ เพราะว่าร้านอาหารจีนเราก็คล่องเรื่องเมนูอยู่รายการอาหารเราก็พอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอีก2ที่ที่เราไปเราก็ยังเพิ่งไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วง training อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่มั่นใจด้วยว่าเราจะไปรอดไหมนะคะ ร้านกาแฟคิดว่าน่าจะไปรอดนะคะ แต่ว่าค่าแรงมันค่อนข้างต่ำไง เราก็อยากโอเคแหละ เราก็ชอบในเรื่องของการชงกาแฟ แต่ว่าของเขาเรียกอะไรอะคือเราก็ยังอยากยังชีพได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอย่าบอกว่าที่เนี่ยคือค่า tax เนี่ยน่าจะรวม 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะนะคะ ค่าแรงที่มีนี่ก็ทำไปแล้วก็แบบว่าไปจ่ายภาษีไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนร้านอาหารที่เป็นซีฟู้ดเนี่ยจะบอกว่า โอ้ เครียดมากเลยฟังเขาไม่รู้เรื่อง ไหนจะต้องไปจำเรื่องเมนูอีก แล้วก็มีแต่ฝรั่งหมดเลยนะคะ ไม่มี Asian เลยนะคะ มี เสลออยู่คนเดียว โผล่เข้าไปเป็น Asian แล้วก็เมื่อวานเนี่ย เขามี train นะคะ ก็เขาจะมีแบบ train อะเนาะ รอบแรกก็จะเป็น train แบบคอมพิวเตอร์เนาะ ก็จะแบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ฟังไปสับประงกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี test ซึ่ง test แล้วก็ เขาสามารถ retest ได้ด้วยนะ มันก็ retest ง่ายหน่อย เพราะว่าเราก็ ใช้วิชามารนะ เพราะว่าเราก็ ทำไปแล้วก็เลคเชอร์ไปนะ ข้อที่มันถูกแล้วเรามาทำอีกรอบนึงเราก็ได้ 100% ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนทางปฏิบัติเรายังจำเรื่องของเมนูไม่ได้ 100% แล้วก็ข้อที่2คือลูกค้าเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษเร็วมาก บางคนก็จะแบบ wrap up แบบนะ ทั้งๆที่บางทีเราฟังจากอีกคนเนี้ยเราฟังเข้าใจแต่อีกคนนึงเราฟังไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พยายามอยู่คิดว่าน่าจะต้อง train มากกว่าคนอื่นๆนะ <laughs> พูดมาแล้วก็เครียด <sighs> เครียด <laughs> นะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่เราก็ยังอยากได้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เป็นไงเป็นกันอะนะเขาก็ จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่า ว่าอะไรเรามากนะคะ เขาก็คิดว่าเขาเข้าใจเขาพยายามให้กำลังใจนะคะสำหรับ คนที่เป็นคน train ให้เราหรือว่าที่เป็นบอสเราก็เหอะนะเขาก็เข้าใจว่าเราคือ เราใช้ภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า1 2 3 4คุณต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็พยายามช่วยเราเต็มที่นั่นแหละ ก่อนคิดว่านะคะ ก่อนที่เขาจะจ้างเราเขาก็ประเมินแล้วว่าเขาจะทำยังไง เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแบบ ภาษาพูดของเรานะคะ เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2หรือภาษาที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะรอดไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลองแล้วไม่ work นะคะ เขาให้พูดใหม่นะคะ คือมันมีประโยคพูดเยอะอะนะ แล้วก็ต้องสื่อสารกับลูกค้าให้มันเป็นกันเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย บวกกับคือจะบอกว่าเราเป็นคนแบบ introvert อะมันพูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็แบบว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรเงี้ย ต้องมาคุยกับลูกค้าแล้วก็ต้องไปนำเสนอนู่นนี่นั่น เออ ถ้ามี pattern ให้เราเราพูดได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแล้วให้เราต้อง create เองเนี่ยก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย